สวัสดีจ้า ผู้ใดเคยเห็นบ่น้อค่ะน้อหมากโทงเทงจ้า ภาษาอีสานเอิ้นหมากโทงเทง บ่รู้ว่าภาษาภาคกลางเอิ้นอีหยัง ไม่รู้ว่าเรียกว่ายังไง แต่สมัยเป็นนักเรียนนะ ไปหาเก็บมากินตามไอ้สวนแตง สวนแตงกวา ลูกแดงแดงเอาใส่กล่องข้าวแล้วก็กิน เดินตามถนนจากโรงเรียนมาบ้าน เห็นไหม อยู่สวนทุเรียนจ้ะ นี่ต้นทุเรียน ต้นทุเรียนก็อย่างนี้แหละ เคยเห็นไหมคะ นี่แหละหมากไอ้ บางคนก็เรียกหมากโทงเทงนะ อันนี้ไม่เคยเรียกหมากโทงเทง เคยเรียกแต่หมากกล่องข้าว เนี่ย ข้างในมันจะเป็นอย่างเงี้ย เห็นไหม นี่แหละจะเป็นสีเหลือง ถ้ามันสุกมาจะเป็นสีเหลืองอย่างนี้ค่ะ ตัวนี้ยังไม่สุกนะ พอหำๆ ถ้าสุกมันจะเหลือง เดี๋ยวจะหาลูกสุกให้ดูว่าข้างในมันสีอะไร เนี่ยค่ะ ขนาดนี้ก็กินได้แล้ว นี่แหละ ประมาณนี้ก็กินได้แล้ว ออกเหลืองๆเขียวๆหน่อย หวานนะ หวาน ใกล้จะสุกแล้ว เดี๋ยวค่อยมาเก็บอีกที ได้เยอะละ บางคนก็ไม่รู้นะว่าเป็นหมากอะไร เห็นไหม สุกเต็ม เหลืองเต็มเลย หวานจ้ะ จะออกหวานๆ นี่แหละ ต้นเขาจะเป็นอย่างนี้แหละ ใครเรียกว่าหมากอะไรก็คอมเมนต์มาหน่อยนะคะ มันอยู่ตามสวนทุเรียนนี่ค่ะ ต้นนี้ จบคลิปแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ ฝากช่องยายคำปิ่นหน่อยค่ะ